เธอ มื้อนี้มีผู้บ่าวเอาลูกอมมาให้ฉัน ฉันตื่นเต้นแฮงจนเหี่ยวหยอดใส่ผ้าเลย <laughs> เหี่ยวหยอดใส่ผ้า <laughs>
อุ๊ยอุ๊ยอย่าไปหากินเด้อ คนทุกมื้อนี้ไว้ใจบ่ได้ เธอระวังลูกอมคาคอเธอเด้อ ระวังมียาพิษ
แต่ว่าแค่ลูกอมแองได้
แค่ลูกอมก็บ่ได้ ได้ ได้ คุณครูปานีบอกว่าเฮายังเป็นเด็กน้อยอยู่ อย่าฝ่ามีแฟน เธอคิดเบิ่งติล่ะ ถ้าเธอมีแฟนเฮาก็สิบ่มีเวลาไปเล่นหมากอีเก็บกับโดดยาง
เออ แมนอีหลี ฉันเฮาไปชวนหมู่เล่นบักลี่ปะ
เป็นความคิดที่ดี เพราะว่าเราต้องใช้เวลาวัยเด็กให้คุ้ม
อืม แมน
ปาติล่ะ
ไปเล่นบักลี่ เธอ เมื่อคืนนายยอดแมนทักมาขอเป็นแฟน ฉันได้ยิ้มจนดังปึงเลย ดีใจแฮงแฮง
แล้วเธอตอบเขาว่าไง
ฉันยังไม่ทันให้คำตอบอะแต่ว่าในใจสั่นไปแล้ว
บอบอฉันว่าเราอยู่ในวัยเรียน เธอควรตั้งใจอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยดีๆ เธอลืมไปแล้วบ่ว่าเธออยากเป็นครู
เออ แมน
จริงที่สุดเฮาอย่าฝ่าวมี ถ้าให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเด้อ
อืมอืมแมนเนาะ
อ่ะไปไหน มามา นั่งหม้องเก่าที่เราคุ้นเคยเนาะ
โอ้มื้อนี้อ้ายดิ้งดองชวนฉันไปเบิ่งหนัง มันต้องโรแมนติกแท้ๆเลย เธอคือเบิ่งติล่ะหนังคู่กันสองคน เธอว่าบ่
บ่โรแมนติกดอก ฉันว่ามันเป็นตาย้านเธอคิดเบิ่งติล่ะ ถ้าเขาคิดบ่ดีลอยวางยาเธอไผสิซอยทันบ่ดีบ่ดีห้ามไปเด้
โอ้เว้าใจเห็นภาพเลย
แม่นบ่ มันบ่ฮอดเวลา ถ้ามันเป็นฮักแท้มันก็สิบินมาคือนกเจ้านั่นล่ะ ตอนนี้เราก็อย่าไปสนใจมันเถาะเราต้องโฟกัสเรื่องเรียน เราต้องคิดว่าเราสิมีงานดีๆเฮ็ดบ่ เออเธอ เด็กน้อยอยู่โรงเรียนเธอเป็นจั่งใดแหน่ล่ะ
โอ้ยขี้ดื้อแฮงสอนก็บ่ค่อยตั้งใจฟังปานใดดอก แล้วธุรกิจเธอล่ะเป็นจั่งใด
อ๋อ ตอนนี้กำลังสิส่งปลาแซลมอนตากแดดออกไปนอกประเทศ แล้วก็ กำลังสิเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่คือกบซุปแป้งทอดเธอ
โอ้ยอย่าลืมมาฝากกันแน่เด้อ เธออ้ายกับป้อมชวนฉันไปลอยกระทงมื้อนี้ก็งานวันเกิดฉันเขาต้องมีเซอร์ไพรส์ฉันแท้ๆเลย
อย่าไปเด้อติ๊กยามกลางคืนมันอันตราย เธอเป็นผู้หญิงผู้หญาเด้
บ่อันตรายดอกคนไปลอยกระทงหลายอยู่
ติ๊กวันลอยกระทงมันตรงกับวันพระเด้ เฮ็ดจั่งใดถ้าตอนเมื่อผีออกมาลัดทางโตโตสิบ่ช็อกตายบ่ติ๊กเป็นคนย้านผีอยู่
อุ๊ยบ่เป็นตาย้านแท้ฉันบ่ไปแล้วล่ะแต่ว่าหลายปีแล้วเดะที่ฉันบ่ได้ไปไสเลย
มันดีแล้วล่ะ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงผู้หญา อย่าฝ่ามี ถูกต้องติ๊ก ผู้บ่าวมียามใดก็ได้ ตอนนี้เรายังอยู่วัยทำงานเราอย่าฝ่าไปมีแฟนเราต้องหาเงิน เพื่ออนาคตของเรา สู้ๆ ติ๊ก เอาว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ
เวลาหยังของเธอละโอ
ก็เวลาที่เราสองคนต้องมีใครสักคนต้องเคียงข้างนั่นเด้ ไอ้กึมที่เลามักโตตั้งแต่น้อยน้อยนั่น บ่สนใจบ่
บ่บ่กูบ่ฟ้าว
แต่กูอยากให้มึงมีเด้เพื่อน
บ่บ่บ่ฟ้าวกูยังง่วงกับการเคี้ยวหมากกูอยู่
โอ้ย เอาซั่นบ่ เมื่อเมื่อซั่นโอ้ย หาหยัง
ไม้อยู่ไส
โอ้ย นี่จะแม่นตาเนาะ
โอ้ตัดแว่นให้กูแหน่เด้อ
เออฟ้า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 
มือก่อนโอ้ย
โอ้ยถ้าถ้ากูได้มึงโอ้ย มึงคิดดีๆเด้อติ๊ก กูอยากให้มึงมีอยู่เด้
บ่บ่บ่
เออไปไป